และใน EP นี้นะคะไอรีนจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับ The Livin รามคำแหงค่ะ อยากให้พี่เขียวนะคะ แนะนำภาพรวมของโครงการที่นี่หน่อยค่ะ
ซึ่งสำหรับโครงการ The Livin รามคำแหงของเรานะคะ ก็มี location นะคะที่ดีมากๆเลยค่ะ นั่นก็คืออยู่ติดริมถนนใหญ่ถนนรามคำแหง
ค่ะ
97/2 ค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าถึง 3 สาย สายสีเหลือง สายสีส้ม แล้วก็สายสีน้ำตาลค่ะ ซึ่งจะเป็น interchange กัน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIN Around the World ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรไอรินจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู ได้เห็นในแบบสไตล์ของไอรินเองค่ะ และในวันนี้นะคะ ไอรินอยู่ที่คอนโด The Livin รามคำแหงค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นคอนโดที่ตอบโจทย์คนเมืองรุ่นใหม่อย่างแน่นอน เพราะว่าที่นี่นะคะเขาแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า หรือว่าการเดินทางเขาอยู่ติดกับรถไฟฟ้าถึง 3 สายด้วยกัน ดีขนาดนี้นะคะ เราไม่รอช้า เราไปรับชมด้านในดีกว่าว่าจะสวยและใหญ่ขนาดไหนไปกันเลย และใน EP นี้นะคะไอรีนจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับ The Livin รามคำแหงค่ะ แต่ว่าจะให้ลินรีวิวคนเดียวทั้งหมดเนี่ยคงไม่ครบแน่นอนค่ะ เราเลยมีพี่จาก The Livin นะคะ มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเคียวนะคะ เป็นเซลล์โครงการคอนโด
ค่ะ
The Livin รามคำแหงค่ะ
อยากให้พี่เขียวนะคะ แนะนำภาพรวมของโครงการที่นี่หน่อยค่ะ
ซึ่งสำหรับโครงการ The Livin รามคำแหงของเรานะคะ ก็มี location นะคะที่ดีมากๆเลยค่ะ นั่นก็คืออยู่ติดริมถนนใหญ่ถนนรามคำแหง
ค่ะ
97/2 ค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าถึง 3 สาย สายสีเหลืองสายสีส้ม
ค่ะ
แล้วก็สายสีน้ำตาลค่ะ ซึ่งจะเป็น interchange กันนะคะสำหรับข้อที่ 2 นะคะ ก็เรื่องของส่วนกลางค่ะที่จัดเต็มมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
พื้นที่สีเขียวนะคะ กว้างถึง 4 ไร่ด้วยกันค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีพวกสระว่ายน้ำห้องออกกำลังกาย ยิม boxing โยคะนะคะ ส่วนของลอยฟ้าด้านบนค่ะ จะเป็นตัวของห้องประชุม ห้อง meeting แล้วก็มีครัว co-working space ด้วยนะคะ ที่สามารถขึ้นมาทำครัวกลางได้ค่ะ แล้วก็ดาดฟ้าด้านบนค่ะ มีเลน
ค่ะ
jogging track ให้วิ่งออกกำลังกายได้ด้วย ใช
นี่คือเราวิ่งข้างบ่นนี่คือเราดูวิวได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ take view ด้านบนได้เลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องของส่วนกลางที่จัดเต็มแล้วนะคะ
โครงการ The Livin นะคะ เป็นคอนโด 42 ชั้น มีโครงสร้างเป็นรูปตัว U ซึ่งบอกเลยนะคะว่าความสะดวกสบายของที่นี่เนี่ยเขาจัดให้แบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ อยากทราบว่า The Livin นี่คือเขามีห้องประเภทไหนบ้างแล้วก็เป็นแบบไหนบ้างคะ
อ๋อได้เลยค่ะก็คือ The Living Lab ของเรานะคะก็จะมีเป็น4
ค่ะ
type หลักๆ แรกเลยค่ะเป็นสตูดิโอนะคะขนาดอยู่ที่ 22 ตารางเมตรค่ะ ขยับซ้ายขึ้นมาค่ะเป็น one bedroom นะคะจะอยู่ที่
อ่า
28 ตารางเมตรค่ะ แบบที่ 3 นะคะจะเป็น
ค่ะ
one bedroom plus 32 ตารางเมตรค่ะ แบบ 2 ห้องนอนค่ะตั้งแต่ 38 ตารางเมตรจนถึง
อืม
60 ตารางเมตรค่ะ ค่ะ
มีหลายรูปแบบมากนะคะแต่ละห้องก็คือ่จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะแต่ละแบบแต่ละไซส์ก็จะมี
ใช่
location ที่แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ
และนี่คือความน่าสนใจของ The Living รามคำแหงนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ใน EP หน้าไอรินจะพาทุกคนไปรับชมว่าห้องตัวอย่างเนี่ยจะสวยขนาดไหนรอติดตามนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ